โอ้ยน้ำหมดอีกแล้วอ่ะ ทำไม
กิ๊กทำอะไรอ่ะ
ก็กดน้ำไงน้ำหมด
เอานี่ไหม
นั่นน้ำอะไรอ่ะ
เนี่ยมันเป็นน้ำของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ซึ่งเป็นน้ำแร่ด้วยนะ ไม่ใช่น้ำธรรมดา
แล้วมัน มีขายที่ไหนอ่ะ
เขาไม่ขายกันจ้ะถ้าอยากรู้นะ
จริงเหรอ
เราจะพากิ๊กไปดู ไปไหม
ไป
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 สวัสดีค่ะทุกคน พิชชาสีเทพนะคะ หรือเรียกเล่นๆว่าฟ้า เป็น ที เอส ที ประจำตำบลดอนกำยาน อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เราไม่ได้อยู่ที่ตำบลดอนกำยาน แต่ว่าฟ้าเนี่ยจะพาทุกคนมาเที่ยวตำบลตลิ่งชันค่ะ มาเพื่อที่จะได้รู้ว่าตำบลนี้เขามีโครงการดีๆสำหรับประชาชนในพื้นที่อย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
Although it doesn't bother, although it doesn't bother me now.
เรามาอยู่กันที่จุดบริการน้ำแร่นะคะ ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งตั้งอยู่ในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลตลิ่งชัน จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ เราก็จะพาทุกคนเนี่ยไปพบกับท่านนายอำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะให้ท่านเนี่ยได้แนะนำความเป็นมาของโครงการนี้ค่ะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากจะให้ท่านนายอำเภอเนี่ยได้แนะนำความเป็นมาของโครงการนี้หน่อยค่ะ
พื้นที่ที่เราอยู่ณที่นี้นะครับคือพื้นที่ตำบลตลิ่งชันนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ประสบภาวะภัยแล้งทุกปีแล้วก็ทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมซึ่งนำโดยท่านวราวุฒิศิลปอาชาเนี่ยได้ทำโครงการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำนะครับโดยนำโครงการขุดเจาะบ่อบาดาลขึ้นมาเพื่อจะเป็นโครงการส่งน้ำบาดาลระยะไกลแก้ไขปัญหาความขาดแคลนน้ำในพื้นที่ขอบแอ่งเจ้าพระยาตอนล่างนะครับอำเภอเมืองเองมีสองจุดก็คือที่บ้านหนองสลาหมู่สามตำบลตลิ่งชันและก็บ้านหนองบัวหมู่เจ็ดตำบลตลิ่งชันซึ่งระบบที่ทั้งหมู่สามหมู่เจ็ดเนี่ยก็สามารถที่จะไปขยายส่งน้ำตามท่อต่างๆเนี่ยรัศมีได้ถึงยี่สิบกิโลเมตรนะครับและจุดนี้เองเป็นจุดบริการประชาชนที่ทุกคนสามารถมาใช้บริการน้ำดื่มฟรีนะครับน้ำบาดาลที่ขุดเจาะเนี่ยลึกกว่าสามร้อยเมตรนะครับถ้าดูเทียบกับ อายุแล้วเนี่ยที่ลึกสามร้อยเมตรลงไปเนี่ยอายุตั้งแต่ เก้าพัน ปีถึง ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ปีนะครับน้ำแร่ที่ไม่ได้เราไม่ได้ขายไม่จุดกดขายเราให้ชาวบ้านมามาใช้บริโภคฟรีนะครับนอกจากจุดบริการน้ำดื่มตรงนี้แล้วเนี่ยน้ำที่ระบบขนส่งทางท่อโดยระบบน้ำบาดาลยังใช้ในพื้นที่เกษตรได้ด้วยนะครับเพียงพอกับการทำเกษตรโดยเฉพาะการ ปลูกพืชพืชผักพืชสวนสวนมะม่วงอะไรต่างๆเนี่ยแต่ไม่เพียงพอกับ การทำนาใครที่ ต้องการน้ำนะครับไปดื่มกิน ครับและก็ น้ำที่มีคุณค่าด้วยก็คือเป็นน้ำแร่เข้ามาใช้บริการที่หน้าอบตตลิ่งชันตลิ่งชันและก็ ที่ ชุมชนประตูสารนะครับและก็ ที่ สุวรรณภูมิที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับและก็ที่บ้านหนองแจงหมู่สี่ตำบลไร่รถอำเภอดอนเจดีย์ครับเรามีทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำร้อนนี่เตือนไว้ก่อนครับว่าไม่ใช่ร้อนเล่นๆนะร้อนจริงๆครับและก็ไม่ใช่น้ำอุ่นด้วยท่านสามารถที่จะมากดใส่กระติกน้ำเก็บรักษาความร้อนเนี่ยไปชงกาแฟได้เลยและก็ได้คุณค่าในเรื่องของน้ำที่เป็นน้ำแร่ด้วยนะครับถือว่าเรามีครบทุกรูปแบบที่จะให้บริการสร้างความพึงพอใจกับท่านนะครับตรงนี้ก็เป็นหัวจ่ายน้ำสำหรับนำไปใช้ในครัวเรือนก็สามารถที่จะเอาถังขนาดใหญ่ ที่เป็นสิบลิตรอะไรพวกนี้นะครับมามาเปิด มาใช้บริการได้ นะครับตรงนี้สำหรับหัวจ่ายน้ำเพื่อนำน้ำไปรดต้นไม้ที่อยู่ในภาวะขาดแคลนน้ำนะครับก็คือคือสามารถนำรถบรรทุกน้ำแล้วก็ไปใส่ในร่องสวนโดยเฉพาะสวนมะม่วงนะครับหรือว่าสวนพืชผักต่างๆได้เลยครับ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน หลังจากที่เราเนี่ยได้ไปเยี่ยมชมโครงการดีๆ แถมยังมีประโยชน์ต่อชาวบ้านและชุมชนนะคะ ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี เราก็ได้รู้นะคะว่าน้ำเนี่ยสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเรามากๆ นอกจากนั้นนะคะ เรายังต้องเลือกสรรน้ำที่มีคุณภาพและเป็นประโยชน์ต่อร่างกายเราด้วยค่ะ เพราะน้ำคือชีวิตค่ะ ครั้งหน้านะคะ ทางอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีของเราเนี่ยจะพาไปเยี่ยมชมโครงการดีๆ หรือว่ากิจกรรมดีๆที่ไหน โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ บ๊ายบาย